เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับถั่วงอกที่อาจูเพาะนะคะ เราใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามวันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้นะคะเราจะมาทำการพอกถั่วงอกง่ายๆทานเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆเราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะที่มีความมาตรฐานนิดนึงนะคะเพื่อนๆเวลาโดนน้ำกระดาษทิชชู่จะไม่ยุ่ยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกล่องอลูมิเนียมเก่าๆนะคะเพื่อนๆเราก็ทำการเจาะรูนะคะเพื่อนๆเจาะให้เขาเป็นรูเป็นรูนะคะ เพื่อที่เวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ น้ำก็จะไหลผ่านรูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นถั่วเขียวอาจูซื้อมาราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาทำการแช่ถั่วเขียวไว้ทั้งคืนเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะแช่ในภาชนะอันนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับน้ำที่ใช้ในการแช่ถั่วเขียวก็ใช้อุณหภูมิพอดีพอดีนะคะเพื่อนๆไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปนะคะสำหรับน้ำที่เราจะแช่ถั่วเขียวคืนนี้นะคะเพื่อนๆเราไม่ใช้เยอะนะคะเพื่อนๆใช้พอประมาณนะคะ เราเปิดน้ำแล้วก็แช่ถั่วเขียวไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการเพาะพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆถั่วงอกที่เราแช่น้ำไว้เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าเขายังไม่แตกออกมานะคะเรายังไม่เห็นเป็นสีขาวๆที่เมล็ดของเขานะคะเราจะรอให้เขาพองตัวนิดนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูตอนเย็นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะหลังจากที่เราแช่ถั่วงอกไว้นะคะเพื่อนๆหนึ่งคืนแล้วก็อีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆตอนนี้ถั่วงอกของเรานะคะเพื่อนๆก็เริ่มที่จะแตกขึ้นมาแล้วนะคะเขาเป็นบวมๆแล้วนะคะเพื่อนๆแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเราแช่ไว้ประมาณหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาทำการพอกถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ กระดาษทิชชู่ก็ต้องเป็นกระดาษทิชชู่ที่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆเราทับเป็นสองชั้นนะคะ เราก็วางลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ เอาถั่วโรยนะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เอากระดาษนะคะเพื่อนๆ ทับลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ ถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ ด้านบนนะคะ เราก็ทับลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นสามชั้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ ปกหน้าไว้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วไปหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาทำอันที่สองนะคะเราก็ใส่ถั่วงอกนะคะเพื่อนๆหนึ่งชั้นนะคะ ใส่สองชั้นนะคะเพื่อนๆเราก็โรยถั่วงอกลงไปนะคะ Aju ก็จะ ใช้สามชั้นนะคะเพื่อนๆนี่เราก็ลองลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้ แบบนี้นะคะเพื่อนๆสามชั้นนะคะ เอาทิชชู่ปิดหน้าเขาไว้นะคะเพื่อนๆ ใส่ทิชชู่ลงไปแล้วก็โรยไปด้วย ถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ หรือว่า ชั้นที่สองนะคะเพื่อนๆ โรยสามชั้นนะคะเพื่อนๆเราก็เอากระดาษทิชชู่ คลุมหน้าเขาไว้นะคะ เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ประมาณสามชั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ อันที่ห้านะคะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันจะมีนิดเดียวนะคะถั่วของเรา เราก็คงจะได้สองชั้นนะคะสำหรับอลูมิเนียมกล่องนี้นะคะเพื่อนๆวางลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะเปิดน้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็จะลดแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เขาเปียกนะคะ ตั้งไว้ให้น้ำไหลออกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ตั้งไว้เลยนะคะ น้ำจะได้ ไหลออกซะก่อนนะคะเพื่อนๆ รดน้ำนะคะ เราก็รดน้ำถั่วงอกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตั้งไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำที่อยู่ด้านล่างของเขานะคะไหลออกมาให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปหาสถานที่ที่มีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะอบอ้าวนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ถั่วงอกของเรา แตกออกมานะคะเพื่อนๆเราจะใช้เตาอบที่อยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆเราก็เปิดออกนะคะ เนื่องจากว่าข้างในนี้เขาจะมีอุณหภูมิอบอ้าวนะคะ อาจูก็จะเอาถั่วงอกเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆ หนึ่งนะคะ สอง สามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี อีกอันนึงเป็นสี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นอันที่ห้านะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาถั่วงอกของเรานะคะมา เอาไว้ที่เตาอบนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาแตกออกมาเป็นถั่วงอกนะคะ เนื่องจากว่าเตาอบ นี้นะคะ อุณหภูมิข้างในจะอบอ้าวนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทิ้งไว้ที่ เตาอบนี้นะคะ ประมาณสามวันสี่วันเราก็จะได้รับประทานแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับถั่วงอกนะคะ เราก็จะมารดน้ำตอนเช้าทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ปิด เตาอบของเราไว้นะคะเพื่อนๆ เตาอบนี้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องอะไรนะคะ ก็คือเป็นเตาที่เราไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือเราเอาแค่อุณหภูมิข้างในให้มันอบอุ่นก็พอนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเปิดเตาเปิดอะไรนะคะเพื่อนๆ ข้างในนี้จะดีมากๆเลย ถ้าเกิดเราทำการพอกถั่วงอกนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาถั่วงอกนะคะเพื่อนๆออกมารดน้ำทุกเช้าทุกเย็นนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาชุ่มชื่นนะคะเพื่อนๆ โรยน้ำนิดนึงนะคะ เหมือนกับว่าเรา รดน้ำเขานะคะสำหรับถั่วงอกของเรานะคะเพื่อนๆ หนึ่งวันผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะเปิดดูถั่วงอกของเราได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ถั่วงอกของเราก็เริ่มที่จะแตกขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะรอไปอีกสัก สองสาม วันนะคะเพื่อนๆถั่วงอกเขาชอบน้ำนะคะเพื่อนๆเราก็จะรดน้ำเขานะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะเพื่อนๆแต่เราก็จะไม่ให้น้ำขังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำขังลงในถั่วงอกนี้อาจจะทำให้ถั่วงอกเน่าได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอให้น้ำ ไหลออกให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเอาถั่วงอกของเราเข้าในตู้อบเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเพาะถั่วงอกผ่านไปแล้วสามวันนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาทำการเปิดดูถั่วงอกของเรานะคะเพื่อนๆ หนึ่งถาดนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาถั่วงอกของเราออกมานะคะ สามถาดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นถาดที่สี่นะคะเพื่อนๆ เราเพาะอยู่ห้าถาดอลูมิเนียมนะคะเพื่อนๆสำหรับถั่วงอกของเรานะคะ เราจะมาทำการเปิดดูถั่วงอกที่เราเพาะไว้นะคะเพื่อนๆ ขนาดนี้กำลังพอรับประทานเลยนะคะเพื่อนๆอาจูชอบประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราจะทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่อาจูว่า ขนาดนี้พอดีนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้อีกคืนหนึ่งนะคะเขาก็จะ มีขนาดที่โตขึ้นกว่านี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆถั่วงอกที่เรา เพาะเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจูจะไปทำการนะคะชำระล้างนะคะแล้วก็เอาเมล็ดสีเขียวๆของเขานะคะเปลือกของเขาสีเขียวๆแบบนี้ออกนะคะเพื่อนๆเราก็จะล่อนล่อนเอาเปลือกของเขาออกจากถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการลอกกระดาษเช็ดมือออกนะคะที่เราใช้พอกถั่วงอกนะคะ กระดาษของเขานะคะจะต้องไม่ยุ่ยแล้วก็ไม่เปื่อยนะคะเพื่อนๆคงทนมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับกระดาษที่เราใช้พอกถั่วงอกนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ติดนะคะเพื่อนๆ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเวลาเราเอาถั่วงอกออกนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็สั่นๆออกแบบนี้นะคะ กระดาษเขาก็จะลุ่ยออกในส่วนของกระดาษนะคะเพื่อนๆไม่มีการหลุดลุ่ยไปกับถั่วงอกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยรื้อออกง่ายๆนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นของเขาอยู่นะคะในส่วนที่เป็นกระดาษนี้เราก็จะเอาทิ้งนะคะเพื่อนๆ ก็ยังคงอยู่สภาพเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆในถั่วงอกของเรานะคะเพื่อนๆก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็เอาใส่ลงไปในนี้นะคะเพื่อที่จะ เอาเปลือกของเขาออกนะคะเพื่อนๆร่อนเปลือกของเขาออกนะคะ ตอนที่อาจูพอกอาจูทำสามชั้นนะคะเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนๆนี่คือถั่วงอกของเรานะคะขนาดนี้กำลังพอรับประทานนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเอาไว้พรุ่งนี้อาจจะเขาจะขึ้นสูงกว่านี้นะคะเพื่อนๆแต่สำหรับอาจูว่าขนาดนี้กำลังพอดีนะคะเพื่อนๆกำลังสวยนะคะ เราก็รื้อเอาแค่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆในส่วนนี้เราก็เอาออกนะคะ ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าเออใช้กระดาษเช็ดมือมาพอกถั่วงอกเนี่ยกระดาษอาจจะเปื่อยจะยุ่ยไปกับถั่วงอกไม่ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะคะเวลาเรารดน้ำนี่คงทนนะคะเพื่อนๆ ดูถั่วงอกของเราค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ อาจูก็ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยมีแต่ถั่วงอกทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังสวยเลยนะคะ ถั่วงอกของเรานะคะ เราก็รื้อออกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เอากระดาษออกนะคะ ลอกง่ายนะคะเพื่อนๆดูสิคะ กระดาษก็อยู่ในส่วนของกระดาษนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราก็ลอกออกไปเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆกระดาษของเขาก็จะยุ่ยยุ่ยออกเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆถั่วงอกเราซื้อแค่เมล็ดถั่วเขียวมานะคะเพื่อนๆเราก็มาทำการเพาะเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆอันนี้อาจูก็เพาะเองที่บ้านนะคะในสวนนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำสามชั้นพอดีนะคะเพื่อนหรือว่าจะทำสักสองชั้นก็ได้นะคะเพื่อนเนี่ยอาจูก็ทำเออ เราพอกเองนี่จะได้เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับถั่วงอกนะคะ เราจะใช้ถั่วงอกไปรับประทาน กับขนมจีนก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือว่าไปทำผัดไทยแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือว่าเราจะเอาไปทำหอยทอดแบบนี้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำไส้ป๊อเปี๊ยะแบบนี้ก็ดีนะคะเพื่อนๆเอาไปรับประทานกับก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ดีนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ เราก็แค่เอาออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กระดาษเขาก็อยู่ในส่วนกระดาษนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเออ กระดาษจะผสมกับถั่วงอกไหมไม่มีนะคะเพื่อนๆนี่ไม่มีเลยนะคะเนี่ยออกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ กระดาษไม่มีการยุ่ยการยุ่ยเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆถั่วงอกของเรา สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนดูสิคะ ดูสิคะถั่วงอกทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยอาจูไม่รู้จะรับประทานหมดไหมนะคะเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะเดี๋ยวจูจะไปแบ่งเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนๆอ่ะดูสิคะเพื่อนๆแล้วก็แค่สั่นสั่นสั่นออกแบบนี้นะคะ นี่ นี่ ที่บ้านอาจูก็ขายแพงอยู่นะคะกล่องหนึ่ง อ่า กล่องหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าครูนุนะคะเพื่อนๆบ้านเราก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบบาทเลยนะคะกล่องหนึ่งก็ได้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเราก็ทำการสั่นๆออกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย สั่นๆออกเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจนะคะในการรับประทานถั่วงอกเพราะว่าถั่วงอกบางทีเขาก็เพาะมาจากความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะรับประทานนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะ ต้มน้ำนะคะแล้วก็เอาถั่วงอกไปลวกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทานถั่วงอกแบบลวกก่อนอยู่แล้วเนาะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะคะ ผัดไทยอย่างเงี้ยหอยทอดแบบนี้นะคะทำไส้ ป๊อเปี๊ยะแบบนี้ก็ได้นะคะก็ร้อนอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ รับประทานกับก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือถั่วงอกที่จูพอกเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจูก็จะร่อนเอาถั่วงอกออกจากเปลือกของเขานะคะเดี๋ยวจูก็คงจะได้แบ่งไปให้เพื่อนด้วยนะคะ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของกระดาษนะคะเราก็จะเก็บทิ้งนะคะเพื่อนๆ สำหรับกล่องอลูมิเนียมแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะล้างแล้วก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะเพื่อนๆเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะสำหรับกล่องอลูมิเนียมแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้อกับข้าวเนาะเขาจะมีใส่อาหารสำลงสำเร็จอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะเก็บ ไว้นะคะแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในการพอกถั่วงอกได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้อาจูก็จะล้างนะคะทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆ ในส่วนนี้เราก็จะไม่เอานะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นในส่วนของเปลือกของเขานะคะ อาจูก็จะทิ้งนะคะในส่วนนี้ เปลือกสีเขียวๆเขาส่วนมากจะนอนอยู่ข้างล่างนะคะ เขาตกตะกอนนะคะ เขาก็จะอยู่ข้างล่างก็จะเอาออกง่ายนะคะเพื่อนๆเนี่ย เปลือกของเขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตกตะกอนอยู่ด้านล่างนะคะ อ่ะที่ลอยขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นถั่วงอกเสียส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ส่วนนี้จูก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆ มันก็จะมีแต่ ในส่วนเปลือกของเขานะคะ แล้วก็ถั่วงอกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่เอานะคะ แล้วก็เอาทิ้งนะคะ ในส่วนนี้ เร็วอยู่นะคะเพื่อนๆแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่เยอะ เราทำการล้างลายน้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาแต่ถั่วงอกนะคะ ไอ้สีเขียวๆที่เป็นเปลือกของเขานะคะ เราก็จะทิ้งนะคะเพื่อนๆ เลือกง่ายนะคะ ในส่วนนี้มีแต่เปลือกของเขานะคะเพื่อนๆนี่เราก็ทิ้งนะคะ แล้วก็ตะกรองเอา เราจะล้างกี่น้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยจูล้าง ซาวน้ำออกในสามน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราทำการล้างถั่วงอกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับการเพาะถั่วงอกของเรานะคะ จูก็ใช้เวลาประมาณสามวันนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเปลือกของเขานะคะ แล้วก็มี เล็กๆถั่วงอกนะคะ จูก็ไม่ได้เลือกละเอียดนะคะ คือจะทิ้งในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้เราก็จะเก็บไว้รับประทานเองนะคะเพื่อนๆ ถั่วงอกที่อาจูเพาะเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะสำหรับถั่วงอกนะคะ ขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม บายบายนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการเพาะถั่วงอกง่ายๆที่บ้านนะคะเพื่อนๆ เราทำรับประทานเองเราไม่ต้องไปซื้อเขานะคะเพื่อนๆ